ครับผม ครับผม เมื่อนี้นะผมช่างโอ กับช่างแม่นนะครับ มาแต่คูโบต้าอุดรสำนักงานใหญ่ด้วยครับ เมื่อนี้ก็มาตรวจเช็คตามระยะครั้งที่ 3 นะครับผม ของรถของเฮากับรุ่น L4018SP นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจเช็ครอบรถก่อนนะครับ ก่อนเซ็นอนุมัตินะครับผม เดี๋ยวรบกวนเซ็น อนุมัติก่อนดำเนินงานหน่อยผมเนี่ย ครับซื้อนะครับผม ใช้เวลาตรวจเช็คก็บ่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่ครับ คือว่าการตรวจเช็คนี้ครับ คือว่าให้ล้อทั้งสี่ล้อนี่ติดพื้นไว้นะครับผม
ครับผม
ล้อทั้งสี่ล้อติดพื้นไว้แล้วให้เฮาคลายน็อตเบอร์ 14 ออกนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีน้ำมันไหลออกมานี่คือว่าปกตินะครับผม น้ำมันคานหน้าตัวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนทุกๆ800 ชั่วโมง ต่อไปนะครับผม การเช็คน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ช่างอธิบายนะครับผม
นี่ครับผมน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาหม้อน้ำนี่เวลาเฮาสิเช็คนี่ให้มันอยู่ประมาณขีดนี่ถ้ามันต่ำกว่าขีดนี่เฮาต้องหาน้ำมาเติมนะครับผมน้ำที่เอามาเติมก็คือเอาแต่น้ำกินนะครับพวกน้ำฝนน้ำคลองน้ำสางบ่แนะนำให้เติมนะครับผมเพราะว่าพวกนั้นมันจะเกิดสนิมเร็ว ครับผมหรือว่าเอาน้ำยามันมาเติมเลยก็ได้เวลาเราเติมนี่ก็เปิดฝาตรงนี้ครับ ครับเติมใส่ในนี้เลยครับผมเติมแบบ ขีดนี้ครับพอครับผมขีดข้างใน
ถ้าเกิดว่ามันเกินมากสิเกินไปหลายสิมันก็สิดันออกเองนะครับผม น้ำยาหล่อเย็นตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนทุก 2 ปี หรือว่า 2,000 ชั่วโมงนะครับผม 2 ปีฮอดก่อนก็ให้เปลี่ยนเลย 2,000 ชั่วโมงฮอดก่อนก็ให้เปลี่ยนเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เปลี่ยนผลเสียมันคืออิหยังว่าติครับ ผลเสียคือว่าน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้ครับมันสิจางกลายเป็นน้ำเปล่าธรรมดาแล้วมันสิทำให้เครื่องเฮาเกิดสนิมภายในเฮ็ดให้ตาน้ำอุดตันนะครับผมตัวนี้แล้วก็เฮ็ดให้ฝาสูบโก่งเกิดผลเสียหลายอย่างนะครับ ต่อไปเป็นกรองอากาศนะครับผม ถอดออกมาสองตัวเลยนะครับผม กรองอากาศนะครับผมกรองอากาศที่มี2ตัวนะครับผมอันนี้คือตัวนอกอันนั้นคือตัวในนะครับผม เวลานะครับผมก่อนออกใช้งานนี่ให้เป่า จังไดเป่าจากข้างในนะครับผมออกข้างนอกนะครับผม กะเวลาสิเช็คเบิ่งว่ามันอยู่ในสภาพดีบ่ดีกะให้เราเบิ่งตามนี้ครับผมว่ามันตีบ่ตีว่ามันมีรอยดำบ่ดำนะครับผม กรองอากาศนี่เปลี่ยนทุกปีหนึ่งหรือว่า 1,000 ชั่วโมงนะครับผม ปีหนึ่งฮอดก่อนก็เปลี่ยนเลย1,000 ชั่วโมงฮอดก่อนก็เปลี่ยนเลยนะครับผมตัวนี้เป่าได้ตัวนี้ห้ามเป่าเด้อครับพ่อ โอเค วิธีการใส่นะครับเบิ่งจากช่างได้เลยครับ วิธีการใส่นะครับผมก็ มันจะมีลูกศร
มีศรครับผมมันจะมีลูกศรขึ้นเทิง
ห้ามเอาลูกศรลงข้างล่างนะครับผมเพราะว่าลิ้นตัวนี้นะครับผม มันจะเอาไว้ระบายพวกเศษ ขี้ฝุ่นขี้หยังนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเอาขึ้นเทิงนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีน้ำมันสิบ่สามารถระบายออกได้นะครับผมมันสิเข้าไปภายในเครื่อง
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตรวจเช็คครั้งที่ 3 นะฮะสำหรับ EP ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ